แล้วมาเราพูดกันถึงอารมณ์ของความเชื่อ เมื่อความเชื่อเกิดขึ้นก็ให้เชื่อในอนุสติ ก็จะเป็นเหตุให้เข้าถึงสรณาคม นี่ว่าจุดหนึ่งของพระโสดาบันได้แน่นอน เพราะว่าท่านเชื่อในความดีของพระพุทธเจ้าเชื่อในความดีของพระธรรมเชื่อในความดีของพระสงฆ์ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน แล้วก็ในตอนนั้นก็ยังมีเชื่อศีล ถ้าเชื่อว่าศีลดีถ้าครบถ้วนบริบูรณ์ก็เป็นพระโสดาบันเลย และยิ่งไปกว่านั้นก็ยังให้เชื่อในจาคานุสติ คือการบริจาคทาน ตัวนี้เป็นการตัดโลภะความโลภเป็นพระโสดาบันได้ เชื่อในเทวตานุสตินึกถึงความดีของเทวดา นี่เป็นเหตุให้เราขึ้นสวรรค์อยู่เสมอ เราไม่ลงนรก นี่เป็นความประสงค์ของพระพุทธเจ้า ตอนนี้นอกจากอารมณ์ของความเชื่อมีอารมณ์อีกประเภทหนึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทคืออารมณ์ฉลาด ที่เรียกกันว่า พุทธจริต คือจิตตกอยู่ในลักษณะของความฉลาด นี่ถ้าจะไปพูดกันให้ครบบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะหาว่าแนะนำไม่ครบถ้วน ความจริงการรู้จักอารมณ์เสียทุกอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดขึ้นเราหาทางหักล้างได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านศรัทธาจริตได้แก่ความเชื่อ นี่ถ้าไปเชื่อผิดทางเข้าเราก็เป็นพระโสดาบันไม่ได้นี่เราพูดยับยั้งกันไว้แค่พระโสดาบัน เพราะว่าพระโสดาบันเป็นพระอริยะเบื้องต้นย่อมยากกับบรรดาจิตใจของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนอยู่ หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู ได้พระโสดาบันแล้วเรื่องเป็นพระสกิทาคาอนาคาอรหันต์ เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าอารมณ์หยาบต่างๆเราตัดจะได้หมดแล้ว แล้วหรือว่าเราจะไม่เลยพระโสดาบันไปเราก็นอนสบาย เรื่องอบายภูมิทั้งสี่ประการการเกิดในนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่มีสำหรับเราอีก คราวนี้เราก็นอนเป็นสุข และการจะเกิดต่อไปก็มีการจำกัดความเกิด ถ้าอย่างมีกำลังเบาเราก็เกิดเป็นคนอีก7 ชาติสลับกับเทวดา เป็นเทวดาหรือพรหม7 ชาติเป็นมนุษย์7 ชาติสลับกันไป แค่นี้เราก็เป็นอรหันต์ได้ ถ้ามีอารมณ์เข้มข้นขึ้นมาหน่อยขนาดกลางเราเกิดเป็นเทวดา3 ชาติเป็นคน3 ชาติ เราก็เป็นอรหันต์ ถ้าเป็นพระโสดาขั้นเข้มข้นเราก็เกิดเป็นเทวดา1 ชาติลงมาเกิดเป็นคนอีก1 ชาติเป็นอรหันต์เลย นี่เรียกว่าเราจำกัดความเกิด อย่างนี้สบายไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท ความสุขใจของเราก็เกิด ในเมื่อเรามีความสุขใจเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เต็มไปด้วยความสบาย หาความทุกข์อะไรไม่ได้ ตอนนี้อารมณ์สำคัญอารมณ์สุดท้ายที่เรียกว่าอารมณ์ฉลาดหรือในพระกรรมฐานท่านเรียกว่าพุทธจริต อารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วมีความเปรื่องปราดบุคคลประเภทนี้สังเกตได้ง่าย คือถ้าจะพูดอะไรให้ฟังนี่เข้าใจง่ายเหลือเกิน แนะนำนิดเดียวเข้าใจได้ทันที ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงเรียกว่าอุคติตัญญู คนประเภทนี้มีความฉลาดเข้าใจง่าย พูดง่ายแนะนำง่าย แต่ความฉลาดเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้เหมือนกัน ดีไม่ดีก็ฉลาดไปโกงเขาเสียบ้าง ฉลาดไปข่มเหงเขาบ้าง ฝ่าฝืนกฎของความดี ไปทำความชั่วเขาก็มีความฉลาดโขถ้าโกงเขาก็จับยาก เคยมีคน ร่วมในคณะบริหารที่เขามีความฉลาด เขารู้เหมือนกันว่าคนนี้โกง แต่จนกระทั่งยันตายก็หาหลักฐานในการโกงไม่ได้ คนประเภทนี้ก็เรียกว่าพุทธจริตเหมือนกัน แต่ว่าใช้จิตใจไปในทางที่ผิดมีปฏิปทาผิดตายก็ลงนรก ตอนนี้ถ้าความฉลาดเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ใช้วิธีการสี่อย่าง คือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ให้คิดไว้เสมอว่าเรานี่จะต้องตาย ถ้าเราไม่สร้างความดีเข้าไว้มันจะเกิดประโยชน์อะไร ถือว่าความตายเป็นของธรรมดา ถือว่าความตายไม่ใช่ของแปลกเป็นของปกติ ท่านผู้นี้นึกถึงความตายได้อย่างคล่องแคล่วก็คิดไว้เสมอว่าชาตินี้เรามีสภาพเป็นอย่างนี้ มันเป็นไปด้วยความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแก่มีความแปรปรวนมีความป่วยไข้ไม่สบายมีความตายไปในที่สุด และหาอารมณ์ที่เป็นปกติก็ไม่ได้เราทำความดีบางทีชาวบ้านไม่เห็นดีหาว่าเราชั่ว นี่โลกนี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โลกนี้เต็มไปด้วยความหวั่นไหวเราไม่ต้องการความตายต่อไปอีก ในเมื่อเราไม่ต้องการความตายก็แสดงว่าเราไม่ต้องการความเกิด และเราจะทำยังไงและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เห็นคนเดินไปเดินมาเห็นสัตว์เดินไปเดินมาก็คิดว่าคนพวกนี้ไม่ช้าก็ตาย สัตว์ประเภทนี้ไม่ช้าก็ตายเราไม่ช้าก็ตาย เมื่อนึกถึงความตายแล้วก็นึกถึงสมบัติทั้งหลายหรือคนที่เรารักสัตว์ที่เรารักทรัพย์สินที่เรารัก นั่งดูตัวอย่างคนที่เขาตายกัน เวลาที่เขาอยู่เขามีความร่ำรวยมีความมั่งมีสีสุขมีศักดิ์ศรีใหญ่ เมื่อเวลาที่เขาตายลงไปแล้วเขานำอะไรไปได้บ้าง เส้นผมสักเส้นเขานำไปได้ไหม จะไปป่วยกล่าวไปยายถึงแผนแผ่นดินตึกรามบ้านช่องที่เขามีอยู่ นี่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าเขาแบกไปไม่ได้เลย นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกอย่างนี้แล้วเราก็นั่งดู หาความจริงให้พบ